การเผชิญกับผลของความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับศาสนา ความศรัทธาแบบงมงาย จากนั้นรอบที่ห้า วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า วัน วิญญาณจะได้กลับมาเยือนบ้านเดิม ได้เห็นลูกหลาน คนในครอบครัว ที่กำลังร้องไห้ไหว้ทุกข์เสียใจ พอเห็นอย่างนี้จะรู้ชัดเจนว่า เราตายแล้วจริงๆ ไม่มีทางกลับไปอยู่กับพวกเขาได้อีกแล้ว จะรู้สึกอาลัยอาวรณ์ คิดถึงบ้าน คิดถึงลูกหลาน แต่ทำอะไรไม่ได้ พอถึงรอบที่หก วันที่ สามสิบหกถึงสี่สิบสอง วัน จะเป็นขั้นตอนแยกประเภทกลุ่มหมวดหมู่ วิญญาณจะถูกพาไปด่านคุมบัญชี ยมบาลจะให้เจ้าหน้าที่เปิดสมุดบาปบุญ ตรวจสอบทุกอย่างที่เคยทำไว้ แล้วคำนวณหักลบกัน ถ้าบุญมากกว่าบาป ก็จะได้ไปเกิดในสุคติภูมิ บางทีก็เกิดเป็นมนุษย์อีก แต่เป็นมนุษย์ในสภาพชั้นต่ำ สุขสบายหรือยากจนก็อยู่ที่บุญ ถ้าบาปมากกว่าบุญ ก็ต้องไปอบายภูมิ และในรอบสุดท้าย รอบที่เจ็ด วันที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบเก้า วัน วิญญาณจะถูกพาไปยังด่านตรวจสอบสุดท้าย ยมบาลจะสั่งเลขาให้ตรวจสอบละเอียด ว่าตอนมีชีวิตได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือทำผิดศีลข้อไหนบ้าง จำแนกแยกแยะบาปบุญตามประเภท เพื่อส่งต่อไปยังภูมิที่ต้องไปชดใช้กรรม หรือรับผลบุญที่ได้สร้างไว้ นี่แหละครับ สี่สิบเก้า วันหลังความตาย ไม่ใช่เรื่องความเชื่อเล่นๆ แต่เป็นการอธิบายให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่เข้าใจว่า ชีวิตเราไม่ได้จบที่โลงศพ สิ่งเดียวที่พกไปได้มีแค่กรรม คือบาปและบุญ ทุกอย่างที่ทำไว้ จะถูกนำมาตรวจสอบ ไม่ว่าลับหรือแจ้ง ไม่มีใครช่วยได้ ดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุด คือการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ทำความดีด้วยใจสะอาด ตั้งสติพิจารณากรรมของตัวเองทุกวัน เพื่อจะได้ไม่ต้องไปทุกข์ทรมานใน สี่สิบเก้า วันหลังตาย และจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นเวรต่อกันอีก ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟัง และขอให้ทุกคนใช้เวลาในชีวิตที่เหลืออยู่ สร้างเหตุแห่งความดี เพราะชีวิตหลังความตายเป็นเรื่องยาวนานกว่า และไม่มีใครหนีพ้นผลกรรมที่ตัวเองทำไว้ได้เลยครับ